conquered Europe. Turkey, We're never we've down of gonna stop. From to won lot. all Paris fucking the สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับยี่ฮอนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่13กันยานะครับเมื่อคืนนะครับคู่ลิเวอร์พูลกับอาลีดส์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่ามันมากๆเลยนะครับบอลเต็งเฮียเข้ายิเวอร์พูลไปนะครับชนะไปแค อ่าลูกเดียวนะครับสกอร์รวมไปที่4ประตูต่อ3นะครับอ่าเสียครึ่งนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเ,มเกมเมื่อคืนนะครับก็กินเต็มไปนะครับส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกก็กินเต็มไปนะครับเหลือแก่บอลเต็งที่ตายไปนะเดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะอยู่ที่บอลคู่เวทบอลบิดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเวลา20่สนาฬิกานะก่อนอื่นนะครับต้องขอ,ขอขอบคุณผู้สนับสนุสน,นใจดีของเราก่อนนะใครที่กําลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกลียนะครับ ดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะสมัครฟรีแค่เติมทุนก็นมาเล่นเท่านั้นนะพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับคืนนี้เราจะอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลี u กอังกฤษนะครับเวลา20านาฬิกานะครับก็ประมาณ2ทุ่มนะครับอาเวทบอมบิดนะครับจะเจอเบลเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเกมแรกของทั้งคู่นะเดี๋ยวเราไปดูสถิติ5เกมล่าสุดของ,งทั้งคู่ที่เจอกันก่อนนะครับ 5เกมล่าสุดนะครับกลายเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรนะ5เกมล่าสุดที่เจอกันเลสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้2เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป็น1เกมแล้วก็เสมอไป2เกมนะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับเจอกันเมื่อปี2018นสะครับเลสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะอาเวตบอมบิดไปได้4ประตูต่อ1เลยนะถือว่ายิงเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูราคาสกอร์สูงแรกของทั้งคู่นะครับ5เกมล่าสุดนะครับสกอร์สูงแรกครับ 3จาก5เกมล่าสุดนะครับก็แตกไปนะครับส่วนจกกรสูงนเกมนะครับเข้าแค่2นะครับตายถึง3นะครับเดี๋ยวไปดูอาจจะตีตของฝั่ง้าบ้านอย่างไบรตันกันก่อนนะครับไบรตัน5เกมล่าสุดนะครับต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยนะมีแค่เสมอไป4เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมเกมที่แพ้ก็แพ้อันเดอร์ฟิลนะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับก็เสมอเว็บบอมบิดนะครับแล้วก็จกกรสูงแรกของไบรทันนะครับไบรทันก็รนี่เลยครับ สกอร์สูงแรก3จาก5เกมล่าสุดนะครับแตกนะครับตายไป2เข้า3นะส่วนสกอร์สูงนเกมนะก็เข้า2ตาย3นะครับต้องบอกว่ายิงน้อยเหมือนกันนะครับยิงน้อยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ5เกมล่าสุดนะชนะแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นการเล่นเกมกระชับมิตรนะครับ3เกมล่าสุดเป็นการเล่นเกมกระชับมิตรนะครับก็เสมอไป2เกมแล้วก็ ชนะไป1เกมนะครับส่วนสกอร์สูงแรกของเลสเตอร์ซิตี้นะครับหเกมล่าสุดนะก,ก็แตกไปแก่บินเดียนะครับตายไป4บินนะครับส่วนสกอร์สูงในเกมก็แตกไปแค่บินเดียเหมือนกันนะครับตายไปถึง4บินนะครับก็ต้องบอกว่าหลังๆฟอร์มเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างจะแย่นะครับแต่ว่าถ้าบวากกับอฟอร์มของเวสต์บอมบิดด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเวสต์บอมบิดก็แย่ไม่แพ้กันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับต่อไปที่อ่าครึ่งลูกนะครับน้ำแดง98นะครับต้องบอกว่าน้ำเสียงมากนะครับแล้วก็มีต่อปปที่น้ำา7็ดสีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูจากราคาน้ำตรงนี้นะครับก็เงียบคออยู่ฝั่งเลเตอร์ซิตี้นะครับเงียบคออยู่ฝั่งเลเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็สกอร์สูงนิ่มเกลียนะครับ บอลคู่นี้นะครับก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับสกอร์สูงเต็มเกณนะเฮียขอไปสกอร์สูงเต็มเกมที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็2ลูกครึ่งนะสกอร์สูงเต็มเกมนะครับส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่1ลูกลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับเฮียแนะนําให้ไปที่สกอร์สูงแรก1ลูกนะครับแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับสรุปนะครับสรุปว่าคืนนี้นะเต็งนะครับเฮียขออยู่ฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกณฑ์ที่2ูกสบ2ลูกครรึ่งนะคับแล้วก็ อ่าจะกอสูงแรกที่ครึงร่งควบลูกแล้วก็1ลูกนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม V.I.P. ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะสมัครฟรีแค่เติมทุนก็นมาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม V.I.P. ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับเราแจกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสำหรับวันนี้ก็อ่าพอแค่นี้นะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่นหน้านะครับขอบคุณคร